กูดให้ตาดูสิ
ชูขึ้นชูชูมือขึ้นชูมือขึ้น
ดูมาเลย เออนี่ขัดมะกรูดนะคะ
เอ
ครีมขัดส้นเท้าแตกด้วยนะคะ
<laughs>
อืมค่ะ เท้าเด็กยังไม่แตกก็จะขัดขัดนะคะ ค่ะ
ขัดกับยายค่ะ ครัวก็เปียก
เนี่ย ขัดให้ยายข้างโน้นสิถูให้ยายข้างโน้น
อืม
ถูให้ยายข้างโน้น
ก็ปีถูยายข้างนี้สิถูข้างนี้
ถูยายอีกข้างหนึ่งเออนั่นน่ะ
อ่า โอ้ยอย่าถูหน้านะ
เออเออเออลืม
<laughs> ลืมอย่าถูหน้าเหรอ
นั่นแหละ ถูให้ยายข้างนั้นแหละ
เออดูดูเจ้าเจ้ามัน
อันนี้ครีมทาส้นเท้าเนี่ย แต่ นุ่มชุ่มชื่น
ทาหน้าก็ดีเพราะว่าขนาดส้นเท้ายังนุ่ม
หน้าแข็งกลางลาก
น่าจะไปเหลืออะไร
อืมโทรศัพท์จีจูด
เออไม่ชักที่จุด
อ่าเช็ดแล้วไม่ต้องเอาไปแช่น้ำนะ
ตูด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 
โอ้เหมาะเหมาะเหมาะสบายเลย
อ่ะเช็ดให้ลูกก่อนนะ
เออ
โอ
เช็ดละจุ่มไม่ได้แล้วนะเช็ดละจุ่มไม่ได้แล้วนะ
้
เออ
เช็ดละจุ่มไม่ได้แล้วนะคะ
เช็ดให้ลูกเนี่ยนะ
เออ รอจอ
โอ้ ยังมานั่ง
<laughs>
ยังมานั่งจ้าลูกสาวที่แม่ยังมานั่ง โอ้ยยังมาเลยเห็นมดอะมันมันมันเอ๊ะน้ำกระเด็นใส่หน้าเนี่ยหน้ามันขาวเนี่ยลูก มันเปี้ยเนี่ย อ่ะแถมฮะ
อ่ะเอาถูฮันเอาถูย้ายฮันถูย้ายฮัน
เออมันอันนี้ก็มันบ่แห้งแต่นี่นะไปจะบอกฮะ
ใช่
มันเลยเป็นอี นะที่จริงต้องทาให้แห้งๆแคบ เนี่ยเดี๋ยวทาให้ลูก